ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และนั่งให้ห่างจอทีวี
Sign up, sign up ที่เชกลีโยอินาซึมะ Challenger
เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับผมฟังเพลงที่ผมเนี่ยร้องแบบไพเราะไปแล้วนะผมคงรู้แล้วว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกมอะไร <laughs> มันก็คือเกมเตะฟุตบอลนะครับผมที่เรียกได้ว่าดังมากเลย ผมเห็น เพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้ลองเล่นแล้ว แต่ผมคือแบบยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ก็จะมาลองดูนะครับผมโดยที่แบบนี้เนี่ยมีชื่อว่า Goal Kick Simulator เนี่ยผมเป็นแบบแนว Simulator นั่นเองครับผมซึ่ง Goal Kick เนี่ยผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้ true เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่า Goal Kick เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมสำหรับความหมายที่แท้ true ในผมของคำว่า Goal Kick นะครับผมก็คือการที่ตัว goal นะผมจะทำการเตะลูกฟุตบอลแบบนี้นะผมฟูนะครับแล้วก็ไหลผ่านเข้าตัวเรานะครับผมสิ่งนี้เราจะเรียกว่า Goal Kick นะครับผมเพราะว่า goal เป็นคนเตะ เรียนภาษาอังกฤษที่ไหนวะเนี่ยเอาเป็นว่าผมล้อเล่นครับผมอันที่จริงมันก็เป็นแบบแนวเตะฟุตบอลทั่วไปนี่แหละครับ <laughs> ใช้คำว่าเตะทั่วไปได้ไหมวะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดอันนี้ทั่วไปเนี่ยอินัซึมะอีเลเว่นเนี่ยก็จะเรียกว่าธรรมดาได้เหมือนกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับผมจะไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ด้วยกันเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมกระทืบ Subscribe ให้ถึง 300,000 sub กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe กันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยฮะ ความรักเนี่ยก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ ก็เพราะว่าถ้ารักมัน error นะก็ต้องไปเติม Robux เอานี่ไปราวาบัคที่รักนั้นไม่ error อย่างแน่นอน มีบริการกด game pass กด gift map ต่างๆ อีกมากมาย ราคาที่ถูกสุดโหดจนรถต้องกระโดดลงน้ำ <laughs> ที่ให้มาถึง rate 10ถ้าจะขนาดนี้แล้วแล้วก็ต้องรีบไปตำกันเยอะๆแล้วฮะมุง ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย พอเราเข้าสู่ตัวเกมมานะครับ เราจะมาโผล่ที่สนามฟุตบอลอย่างนี้ แล้วก็พบกับเสียงเพลงสุดน่ารักนะครับ เพื่อนๆลองฟังดู เนื่องจากตัวเพลงนี้ครับมันน่ารักเกินไปจนผมต้องหาปุ่มปิดไม่ทราบว่าปุ่มปิดมันอยู่ไหน setting นี่ไงเพลงลงหน่อยแล้วกันนะสุดเลยไม่ต้องเบาแล้วสุดเลยแล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือจะเป็นกล่องของขวัญที่อยู่ด้านบนดูเหมือนว่ากล่องของขวัญตัวนี้เนี่ยผมจะเป็นของขวัญที่เรารับได้ฟรีเนี่ยผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีอายุในการ on เซิร์ฟประมาณ4นาทีก็ได้เท่านี้เหรอแล้วก็ on สูงสุดอยู่ที่1อันนี้คือ1ชั่วโมงเหรออ๋อ1ชั่วโมงขึ้นไปนะผมก็จะได้ในส่วนของเงินเพชรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสกุลเงินเกมนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่า gem ปะน่าจะเป็น gem นะแล้วก็จะมีแพ็คขายของอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเราดูในส่วนของธรรมดาเลยกันมันเล่นยังไงเนี่ยดูว่าเราต้องทำการกดคลิกเลยครับ คลิกเพื่อเตะอย่างนี้เหรอใช่ป่ะเดี๋ยวนะคลิกไงเอ้ยเตะ what the hell คืออะไรเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าเมื่อกี้มันมีอะไรที่ผิดพลาดไปนะผมเดี๋ยวผมต้องกดค้างเหรอค้างโอ้นี่ไงผมเข้าใจแล้วเราต้องสังเกตหลอดไอ้กลมๆทางซ้ายเหลามาอ๋อนี่ไงแม็ก 100% โอ้โห นี่พี่เตะหรือพี่ตดครับโคตรเบาเลย หรือว่าเราต้องเข้าไปในระยะที่ใกล้กว่านี้เพื่อนๆเพื่อให้โดนนี่ไงระยะนี้บอกเลยถ้าไม่โดนนะถ้าไม่โดนนะไอ้เนี่ยไปไงครับ 84% โอ้ยเข้าแล้วบอกเลยครับเตะหัวคมๆเตะรัวอย่างนี้แหละนี่ครับโอ้ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเรายิ่งเนี่ยเห็นไหมหลอดชาร์จเห็นไหมหลอดชาร์จฟุบครบ 100% เนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงแต่โคตรจะไม่แม่นยำเอาซะเลยนะครับนี่เตะอย่างนี้ปั๊บแค่นี้เหรอมันมีแค่นี้เหรอแล้วในส่วนของตรงนี้คืออะไร อันนี้คือดูเหมือนจะเป็นปืนใหญ่ให้เราไปตามจุดต่างๆอย่างนี้ป่ะไปได้ไหม <laughs> เลยขายของซะด้วยโอเคเดี๋ยวเราสำรวจก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆในส่วนของตรงนี้ก็จะดูเหมือนมีการสุ่มนะครับสุ่มรอบละ500เหรอและในส่วนของตรงนี้มีอะไรอีกนะฟึบเฮ้ยชุดเท่ๆนี่คืออะไรกัน เขาคือเดี๋ยวนะมันต้องอ่านทางไหนวะเนี่ยอัปเกรดเหรออัปเกรดคืออะไรอ่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นความแรงในการเตะเท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะ strength นะผมและนี่ก็เป็น ความแม่นยำเหรออันนี้ speed ผมไม่แน่ใจเรื่องว่าเรื่อง speed นี่มันช่วยอะไรการเดินของเราเหรออันนี้เราก็มีเงินพอสมควรผมว่าเราจะเน้นความรุนแรงก่อนนะครับ แบบลากหัวคมๆในระยะไกลผมไม่รู้ว่าค่าเงินของเกมนี้มันวัดที่อะไรนะวัดที่ความแม่นหรือวัดที่แบบระยะไกลสมมติว่าผมจะเตะในระยะนี้ลองดูก่อนว่าได้เงินเท่าไหร่ ป๊าบ รอบละเท่าไหร่วะเนี่ย16ป่ะเมื่อกี้เป็น16อ่ะเราไกลขึ้นมานิดนึง ไกลขึ้นมานิดนึงขาอ่อนแรงอดตายเถอะเราต้องกดชาร์จกว่านี้อึ๊บ ป๊าบนี่ไงรอบนี้40โอ้44แสดงว่ายิ่งเตะไกลนะครับผม เกินก็ยิ่งได้เยอะนี่ไงเตะโคตรไกลเลยแต่ไม่โดนก็เท่ดีผมเริ่มสงสัยว่าถ้าผมเทความแม่นยำทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆผมสามารถหันหลังเตะได้หรือเปล่า <laughs> อยากลองหันหลังเตะดู อันนี้เดี๋ยวนะอ๋อเรายังสามารถอัปเกรดได้อยู่หรออ๋อคือเงินมันเหลือนี่คือเองจะให้อัพจนเงินหมดเลยนะ <laughs> อัพก็ได้วะอัพจนเงินหมดไม่งั้นเครื่องหมายตกใจไม่หายไปแล้วก็มีอะไรอ่ะดูว่าจะเป็นกระเป๋าเหรอ what the hell แล้วให้เราเข้ามาเพื่ออะไรวะ ขายคือยังไงงง ดูเหมือนจะไม่ให้ทำอะไรนะไอ้เครื่องหมายตกใจตรงนี้แล้วคือยังไงต่อมีอะไรให้เราดูให้เรามาดูร้านค้าอย่างเงี้ยเหรอแค่เนี้ยเครื่องหมายตกใจไม่หายแสดงว่ายังไม่จบ คือต้องดูอะไรวะอ๋ออย่าบอกนะว่าเราต้องกดฟรีนี่เหรอรับฟรีอุ้ย 10,000 เลยเหรอ ใช่ไหมนี่ผมเริ่มสนใจว่าเดี๋ยวนะผมจะ ลองหันหลังเตะดูนะตื้ออัพรัวๆเป็นไง ผมจะอัพแบบสุดยอดเลยนะผมให้แบบว่าผมนะเป็นนักเตะที่แบบหันหลังเตะก็โดนเลยลองระยะนี้เป็นไงครับเฮ้ยป๊าบเอ้ยหันหลังเตะเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราเซตหันหลังมันก็จะหันหน้าให้ดีนะครับเนี่ยหันหน้าอยู่ดีเห็นไหมโอ้โหกะว่าจะโชว์หน่อยเดี๋ยวผมใช้ shift lock เลยนะครับนี่ไงผมจะเตะไปฝั่งนู้นนะผมแล้วลูกศรมันจะ ป๊าบโอ้ยหันหลังเตะตึงๆ <laughs> อย่างชอบดูนี่ผมคือนักเตะที่เรียกได้ว่าเก่งอันดับโลกเลยเป็นไงครับหันหลังเตะก็คือเข้าอะครับเพื่อนๆเกินไปโคตรตึงโคตรอันตรายและรายก็เดี๋ยวก่อนนะผมเริ่มสังเกตว่ามันมีบริเวณสีม่วงแบบตรงนี้คืออะไรโอ้มันคูณเหรอ ว้าวนี่แสดงว่าเราต้องเตะในวงนี้เป็นไงครับนี่แม่นลากหัวคมๆไปอีกนี่ลองเลยหาจุดม่วงเอาจุดม่วงไม่มีแล้วจุดม่วงอยู่ไหนฮัลโหลไม่มีครับเราลองระยะตรงนี้คือระยะสูงสุดที่เราเตะได้นะตอนนี้ถ้าเกิดจะไกลกว่านี้ก็ต้องคือ unlock เหรอใช่ป่ะลองเตะตรงนี้ปั๊บ ระยะนี้บอกเลยว่าเรานะยังตึงๆอยู่เพื่อนๆเอ้ยก็ได้อยู่นะไม่ได้ยากนี่หว่าใช่ไหมงั้นเราก็ตรงนี้เลยดิตรงนี้เลยเนี่ยปั๊บ เตะยังไงก็โดนนะครับไอ้โดนโชว์เลยกลับหลังนี่ครับกลับหลังให้ดูสิลูกนี้เป็นไงกลับหลังก็คือเข้าหันข้างหันข้าง <laughs> หันข้างเตะเป็นไง อ๋อโทษทีครับเมื่อกี้ แรงอ่อนเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมอาจจะ ได้ใจเกินไปนี่เป็นไงคือเข้าอะครับหันซ้ายหันขวาก็คือเข้าอะครับ นี่ครับโอ้โหลากหัวคมๆผมสามารถเตะที่ท้าทายกว่านี้ได้ไหมครับผมปีนเสาไฟฟ้าแล้วก็ เตะไม่ได้เหรอตีไม่ได้ด้วยวะอันนี้คืออะไรอ่ะกด E unlock อ๋องั้นเรา unlock เลยนะครับเรา unlock บริเวณตรงนี้นะผมแล้วก็จะมีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะฟรีเหรอเอ้ยเขาบอกบริเวณนี้ฟรีนะผมให้เราไปอะไรเนี่ยทำการสุ่มเหรอ อันนี้คือเราต้องเลือกหนึ่งใบหรือเลือกทั้งหมดได้เลยวะเลือกหนึ่งใบด้วยเฮ้ย อะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไร โค้ดเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าชายคนนี้นะครับผมจะเดินตามตูดเราต้อยๆผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไร นะอย่าบอกว่าเขามาช่วยเราเตะเหรอ ลองกด F กด F เพื่อใช้งานเขาเหรอกด F What the hell เขาทำอะไรวะ เขาจะทำอะไรเรา แล้วเขาช่วยอะไรเราได้เขาจะทำให้การเตะของเรานั้น โอ้ what เฮ้ยเขาเตะได้ด้วยแสดงว่าถ้าเราคลิกแบบนี้เขาจะทำการเตะและฮัลโหลเอ็งเตะไปไหนวะ ผมเริ่มสงสัยว่าการที่เขาเตะโอ้นี่ไง โอ้เราแค่กดคลิกธรรมดาเนี่ยเขาก็จะเตะเดี๋ยวนะผมต้องอยากทำการทดลองอะไรบางอย่างนะครับเพื่อนๆสมมติว่าผมเตะในระยะนี้ โอ้ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยผมเตะเองอ่ะเพื่อนๆดูกรณีเตะเองเราต้องชาร์จเตะถูกไหมครับปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยความแม่นขึ้นอยู่ที่ตัวเราล้วนๆนะผมแต่นักเตะของเราครับเราแค่คลิกครั้งเดียวครับ ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ก็จะเตะไปแบบมั่วๆซั่วๆครับแต่รู้สึกมันให้เงินน้อยอ๋อมันแค่คลิกครั้งเดียวแล้วมันก็เตะรัว <laughs> โทษทีผมนึกว่าต้องกดหลายครั้งโอ้นี่ไงแล้วเราเตะเองได้ด้วยไหม ในกรณีที่ไอ้พวกนี้เตะให้เรานะครับดูเหมือนว่าตัวเราจะเตะไม่ได้ใช่ผมรู้สึกว่าผมเตะเองดีกว่าว่ะลูกทีมผมไม่ค่อยแบบเจ๋งเลยว่ะเพื่อนลูกทีมผมกระจอกมากนะครับเพิ่งสังเกตว่ามันมีอัพทีละ3อัพทีละ10อัพจน max เลยก็ได้ <laughs> ขอโทษครับผมไม่รู้จริงๆอ่ะอัพ max เลยนี่ไงบริเวณคูณ2เป็นไงครับเตะเอา what the hell โอ้โหนี่ขนาดผมเตะไม่สุดข้อนะครับ เตะไม่เต็มแข้งก็ยังได้ขนาดนี้ครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าตึงเกินอ่ะผมดูนะเตะไม่เต็มแข้งครับเตะแบบแค่นี้แค่ 20% นะครับโอ้โหไม่อยากจะคุย <laughs> ระยะแค่ 20% ผมเริ่มอยากลองดู 100% ของผมแล้วว่าขีดจำกัดของผมนั้นมันทำได้แค่ไหนนะครับสรุปคือผมปีนต้นไม้เอ้ยปีนได้นี่ไงผมอยากจะลองเตะแบบ advance นะครับโดยที่ผมจะปีนต้นไม้ไปด้วยแล้วก็ยิงครับโอ้โหลากหัวคมๆครับยังเข้า <laughs> โคตรตึงโคตรอันตรายและร้ายกาจนะครับ มาครับซ้ำอีกทอครับ เรียกได้ว่าความแม่นของตัวผมเนี่ยพอสมควรเลยนะครับแต่พอเป็นลูกทีมผมครับ เอาลูกทีมหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ หรือว่าลูกทีมอยู่ข้างล่างผมลองกดคลิกดู ลูกทีมเนี่ยอ๋อนี่ไงลูกทีมมาแล้วลูกทีมเตะ เตะ คลิกแล้ว ลูกทีมทำอะไรอยู่ รู้เหมือนว่าลูกทีมของเรานั้นจะกระจอกเกินไปนะครับทำให้ไม่สามารถ เตะได้ใช่ผมกดคลิกแล้วนะแต่เจ้าหมอนี่ไม่เตะให้ผมอะในส่วนของตรงนี้ครับมันทำให้ผมคิดได้ว่าเรานั้นต้องสุ่มลูกฟุตบอลหน่อยแต่ราคาก็ อันนี้ 2,000 เลยเหรอเดี๋ยวเราไปดูตู้ที่มันกระจอกจอกที่สุดก่อนไหมกระจอกที่สุดมันคืออะไรอ่ะ500เหรอ500นี่คืออะไรได้บ้าง500คืออะไรลองจัดไปก่อนเลยครับจะบอกว่าสุ่มรอบละครั้งอย่างเงี้ยเหรอ สุ่มมาครับอ๋อต้องกดเปิดด้วยโอ้ นี่มันลูกบอลที่ orange ball คือลูกบอลที่กระจอกที่สุดอย่างเงี้ยนะใช่กระจอกที่สุดเดี๋ยวเราลองอีกสักรอบครับถ้าเกิดเราไม่ได้อะไรดีๆเนี่ยผมจะข้ามขั้นไปสุ่มตู้ที่มันแพงที่สุดเลยนะเพื่อนๆโอเคนะครับมันก็คือ orange นะครับมันช่างเป็นสีส้มเหลือเกินอันตู้ที่แพงที่สุดอยู่ไหนครับ <laughs> ผมไปเผลออัพอะไรวะเนี่ยสำหรับตู้ที่แพงที่สุดณตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือตัวไหนแฮะ อย่าบอกนะว่าโอ้การที่เราจะเปิดตู้สูงๆได้ดูเหมือนว่าด่านที่เราอยู่เนี่ยต้องเป็นด่านที่ไกลออกไปอีกนะครับผมถ้าเกิดเราอยู่ด่านใกล้ๆเนี่ยคือเราสุ่มลูกฟุตบอลที่ดีกว่าเราไม่ได้โอ้ ก็ถือว่าป้องกัน การ pay to win เหรอใช่ป่ะในส่วนตรงนี้ผมว่าผมต้องฟาร์มอีกซะเยอะเลยครับ อาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มพอสมควรนะครับกว่าผมจะโหดได้นะเพื่อนๆในส่วนตรงนี้ผมอาจจะต้องใช่ต้องฟาร์มเยอะเลยอ่ะ ผมก็เลยคงจะต้องแก้ปัญหาด้วยสักวิธีเล็กๆน้อยๆที่ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับใช่ เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มครับนี่ไงฟาร์มหน่อยละกัน หลังจากที่ผมฟาร์มมาเหน็ดเหนื่อยครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ 200,000 gem ได้แล้วนะผมจะทำการแลกสกุลเงินเลยแลกนี่ไงใช่กดแลกไป buy ครับนี่ไงเงินโกผมก็จะพุ่งกระฉูดแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะทำการสุ่มลูกฟุตบอลที่โคตรเจ๋งโคตรตึงโคตรอันตรายและร้ายกาจออกมา คืออะไรอ่ะตอไม้เหรอ What the hell ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมนุษย์เราต้องวิวัฒนาการกลับไปเตะตอไม้ด้วยครับ <laughs> คือมันดีอยู่กันเหรอเดี๋ยวก่อนนะผมเริ่มสงสัยอะไรบางอย่างครับนอกจากทางตรงที่เราไปเนี่ยเพื่อนมันยังมีข้างทางอีกเดี๋ยวนะ ข้างทางนี่คืออะไรให้เราทำอะไรอ่ะ ผมว่าผมต้องทำการ unlock ก่อนใช่แล้วผมก็ต้องทำการฟาร์มโอ้ช่วยเหนื่อยเหลือเกินการฟาร์มเนี่ยมาฟาร์มมาแล้วครับได้เงินมา3ล้านนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ จะบอกนะว่าแค่ขึ้นไปเตะข้างบนนั่นเหรอโอ้โหบ้านะใครมันจะยอมขึ้นไปวะ เหนื่อยตายพอดีครับกว่าเราจะขึ้นไปจุดนั้นนะครับเพื่อเตะลูกบอลลงมามันช่างเป็นวิธีที่บ้าบอครับเพื่อนๆมันช่างเป็นวิธีที่บ้าบอซะเหลือเกินโอ้แม่เจ้าขึ้นไม่ได้ครับถ้าฉันกระโดดไปบริเวณตรงนี้ฉันจะตกไหมเนี่ยอ่ะไม่ตกโอเครอดอยู่ตรงนี้ฉันต้องโดดไปต่อโอ้โหอันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะถึงยอดแล้วถึงยอดแล้วถึงยอดแล้วต้องโดดอีกขั้นหนึ่งไปคิดนี่ไงเรียบร้อยแล้วเรามาอยู่บนยอดอ้าโอ้ ล่วงทีใจคอไม่ค่อยดี นี่ไงนี่ไงมายอดได้แล้วในส่วนตรงนี้ครับผมจะลองลากหัวคมๆดูโดยใช้ เจ้า ผมจะเรียกเขาว่าอะไรดีอ่ะเรียกว่านักฟุตบอลในสังกัดของผมแล้วกันเอาผมเรียกออกมาได้ไหม What the hell ผมคลิกเข้ามาแล้วเขาอยู่ไหนอะ นักฟุตบอลของฉันโอ้เดี๋ยว นายมีเดินชมจันทร์ด้วยเหรอทำไมนายเดินมานายเตะระยะนี้ได้ไหม ดูเหมือนว่าเจ้านักฟุตบอลตัวนี้นะครับจะไม่มีความสามารถพอในการเตะโอ้มันช่าง กระจอกซะเหลือเกินสุดท้ายครับอย่างที่ว่าเลยครับพี่เต้มงคลกิจไว้กล่าวไว้ครับว่าเรานั้นอย่าใช้ลูกน้องครับเราต้องลงมือเองครับนี่อย่าเรียกว่าลงมือลงตีนเองเลย <laughs> นี่ไงเตะหัวคมๆครับนี่เป็นไงระยะนี้ก็ยังถือว่า easy นะครับที่เราสามารถเตะได้สบายผมรู้สึกว่าเรานั้นต้องไประยะที่ไกลกว่านี้ใช่ได้ไงระยะที่ไกลกว่านี้ต้องใช้เงินอยู่ที่ 20,000 ด้วยกันนะเพื่อนเราก็จะลองปลดล็อกเลยนะครับปลดล็อกไงวะนี่ไงปึ๊บ ผมจะข้ามมาเลยนะผมจะไม่เสียเวลาเยอะใช่จะว่าไม่เสียเวลาก็คงไม่ใช่ นี่คืออะไรอ่ะ ฮะ มันคือการอัปเกรดตอไม้ของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมเพิ่งสังเกตว่าผมใช้ลูกฟุตบอลเดิมๆอยู่นี่ว่าใช่ป่ะ เอ้ยทำไมเราใช้ตอไม้แล้วแต่เรายังใช้ลูกฟุตบอลไอ้นี่อยู่ล่ะอ๋อผมลืมเปลี่ยนครับอันนี้ขอโทษทีก็ว่าอยู่ทำไมฉันยังใช้ตอไม้ชิ้นนี้ มาลองเปลี่ยนครับเตะตอไม้ครับปึ๊บโอ้โหดูการกิ้งกุลุนกุลุนของตอไม้ครับเรียกได้ว่าเท่จัด <laughs> เรียกว่าเท่นะแม่ผมนี่ชอบเลยซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งอย่างนี้แข้งพี่ไม่หักบ้างเลยครับ ตอไม้ทั้งดุ้นเลยนะไม่ ดูครับการปักของตอไม้เรียกได้ว่า <laughs> มันผมอยากรู้ว่าถ้าผมเตะโอ้ยวงตรงนี้พอดีถ้าผมเตะไม่เต็มแข้งอ่ะ มันจะเด้งไหมมันก็จะเข้าอยู่ดีนี่หว่าผมลองเตะประมาณ 20% โอ้จะว่าจะ20 60เฉยเลยเอานี่ไงเด้งโอ้ดูการเด้งของมันครับมันดูเป็น เป็นบิดเป็นบิดยังไงไม่รู้ เป็นการเตะที่ดูเป็นบิดมากเลยในส่วนตรงนี้มีอะไรลูกบอลใหม่ไม่ใช่เราขายโอ้เราขายลูกบอลที่เกลือได้เพื่อนๆนี่คือลูกบอลที่ไม่จำเป็นโอ้ยผมไม่อยากขายลูกบอลนี้มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวนะผมสุ่มรอบละ500ขาย2ลูกได้แค่100กว่าบาทโอเคก็เท่ดีนี่ยังดีนะครับที่ตะข่ายเขาไม่รู้ว่าทำมาจากอะไรนะครับเรียกได้ว่าเหนียวแน่นซะเหลือเกินผมปลดล็อกไปเลยแล้วก็ตรงนู้นคืออะไร ตรงนู้นเขาใช้เงินอยู่ที่เท่าไหร่2 ล้านเหรอเอ้ยได้อยู่นะนี่ไงแวะตรงนี้ก่อนลากหัวผมไปหนึ่งทีครับป๊าบ ผมเริ่มนี่ไงก็ยังเข้าอยู่นะครับเพื่อนๆสบายครับคือถ้ามันเตะประมาณแค่1จังหวะแบบไม่เด้งอ่ะมันเอาเดี๋ยวผมมาผิดทางขอโทษทีอ๋อแล้วด้านข้างอ่ะด้านข้างมันก็แค่ขึ้นไปสูงขึ้นมันไม่ได้มีประโยชน์ฮะ ผมว่าเราอันนี้เลยปลดล็อกครับ 2M ต่อไป20 ล้าน 20 ล้านแล้วเราก็คืออะไรอ่ะ เราจะขี่ยานอวกาศไปเหรอเฮ้ย เราจะเป็นลาลาลาลอย <laughs> หลังจากที่ผมคิดดูนะครับผมรู้สึกว่าผมเอาเงิน gem ที่เหลืออยู่เนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดดีกว่านะครับผมโดยการที่ผมนั้นจะเอาเงินนะครับมาแลกใช่แลกเป็นเงินโกนะผมแล้วก็นำมาทำการสุ่มลูกฟุตบอลนะเอาผมจะสุ่มตู้นี้เคยสุ่มแล้วนะครับเราได้ตอไม้มาแล้วอันนี้คืออะไร ถ้าเกิดเราสุ่มได้สูงสุดเราจะได้ ถังไม้ที่ใส่น้ำเหรอครับ ใช่ไหมมันคือถังไม้ที่ใส่น้ำเราลองสุ่มครับ 30,000นะครับ สุ่มมาจุกๆครับ เอ้ย บอลม่วง โอ้ poison ball คือบอลพิษแหละเตะคือยังไงครับเตะแล้วแบบคนรอบข้างนี่คือติดพิษตาย <laughs> ใช่แบบไม่น่าใช่ไอ้ส่งนี่คืออะไร 80,000เลยแหละ ราคาเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะดู 80,000ครับ เตะมาครับไม่ใช่เตะมาเปิดมาครับโอ้ที่ผมได้อะไรอ่ะ Magma Ball ว้าวนี่มันคืออาคาอิยุทบอลนะครับเฮ้ยแสดงว่ามันต้องโหดมาก อ่ะเราไปตู้ต่อไปเลยนะครับจริงๆเราควรจะมาสุ่มตู้นี้ตู้เดียวเลยนะไมกี้เฮ้ยผมรู้สึกอยากได้สมอครับเขาบอกว่าถ้าเราเตะสมอเนี่ยเราจะเท่เสมอ <laughs> ไม่น่าใช่มุกคลาสสิกเกินไปอ่ะลองเปิดดูครับ 200,000นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถสุ่มได้กี่ครั้งเปิดมาครับผมได้อะไรทำไมผมต้องได้อะไรที่มันเกลือที่สุดตลอดเลยวะ <laughs> ผมรู้สึกเพลียมากนี่ผมสามารถสุ่มได้กี่ครั้งเนี่ย จัดไปครับ มาสุ่มมาครับ อ้าวแม่เจ้าจะได้อะไรโอ้นี่ผมยังเหลือ2ครั้งสุดท้ายนะครับ มา2ครั้งสุดท้าย โอ้มันเกลืออีกแล้วหรือว่าผมต้องวนรอบอะไรสักอย่างเอาผมวนรอบตู้สักรอบสิปั๊บปั๊บปั๊บโอ้เร็วมากเลยวนรอบตู้ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนี่ครับแล้วก็เปิดจากข้างหลังครับเพื่อไม่ให้ตู้นั้นมาได้ตั้งตัวครับเพื่อนๆสิ่งที่เราได้มาครับ ขายต้องขายตรงนี้ไอ้ลูกนี้ครับ 200,000นะครับขายทีได้ 20,000 ก็เท่ดีก็เท่ดี โอ้ดูนี่สิครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมลองสำรวจดูเนี่ยผมมาเห็นอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะเป็น ไอเทมหรืออะไรที่มันเสริมทำให้เรานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นครับเช่นการมีโดมินัสเหล่านี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเตะบอลเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับใช่มันเกี่ยวเหรอวะ นะครับหรือว่าใส่กันน็อกอะไรก็ว่ากันไปครับผมในส่วนของตรงนี้ซึ่งมันราคาแพงมากเลยอ่ะมีราคาโอ้นี่ไง10,000นะครับมีวาลคิลี่นะครับผมสีฟ้าวาลคิลี่ไอซ์ไอวาลคิลี่อันนี้จริงผมว่าผมก็ใส่อยู่แล้วนะครับใช่ทำไมเราต้องสุ่มวะแต่เราลองสุ่มดูครับเผื่อว่าสิ่งที่เราใส่อยู่มันจะเป็นของปลอมนะ เผื่อแบบเราใส่นี่เราของจริง ซ้ายสุดไงครับ เฮ้ย อะไรวะนักเตะเหรอเตะผมได้นักเตะมาเหรอครับใช่มันคือนักเตะอ๋อตอนแรกผมเข้าใจผิดไปโอ้ผมนึกว่าตัวละครที่มันใส่พวกวาลคิลี่หัวอะไรแบบนี้เนี่ย เราจะได้ accessory ไม่ใช่เนี่ยผมมันจะได้นักฟุตบอลโอ้นี่ผมเข้าใจผิดขออภัยนะผมถ้าเกิดก่อนหน้านี้ผมให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปนะผมจะทำการใส่นักฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดอ๋อ ก็ใส่อยู่แล้วนี่หว่า นะครับโอ้นี่ไงเราสามารถ sell พวกแบบนักฟุตบอลที่ไม่ต้องการได้แค่500เองเหรอนี่ค่าตัวพวกเองค่าตัวพวกเองมีแค่500เองเหรอใช่ไหมแล้วเอาเราสามารถนำลูกฟุตบอลให้อันนี้โอ้ และลูกฟุตบอลดีๆเราไม่น่าเอาไปทิ้งหมดเลยไมกี้ผมว่าผมต้องทำการ นำลูกฟุตบอลดีๆนะครับผมให้กับลูกทีมของผมลูกทีมของผมนี่ไงลูกละ 200,000แนวผมจะลองทำการสุ่มลูกฟุตบอลให้กับลูกทีมของผมนะครับดูว่าดวงของเขาจะเป็นยังไงใช่ครับเกลือเหมือนผมเลยครับ สมแล้วครับที่เป็นลูกทีมของผม มาครับลูกทีมของผมจะทำการใส่บอลตัวนี้ไปครับนี่ไงเฮ้ย ซัดเต็มข้อครับล่อเต็มแข้ง 100% จุดนี้เนี่ยครับเรามีเงิน20 ล้านแล้วนี่ไงโอ้โหพอดีเลยหลังจากที่ผมนั้นฟาร์มมันเนิ่นนานครับเพื่อนๆรอบนี้คือฟาร์มจริงนะครับไม่ได้ใช้ Robux แล้ว <laughs> มาเราปลดล็อกจุดนี้เลยแล้วกันครับแล้วเราก็จะไปขี่จำ what the hell มันเร็วมากว้าวเดี๋ยวเราตรงนี้ก่อนซัดเต็มแข้งครับไม่เต็มแข้งได้แค่ 97% โอ้ตึงๆคมๆอยู่นะครับในส่วนของตรงนี้ผมอยากรู้ว่าจุดต่อไปคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะนี่คืออวกาศเหรอไม่ใช่ ยานอวกาศนะครับจุดต่อไปที่เราสามารถไปได้เนี่ยต้องใช้เงินอยู่ที่70 ล้านครับ70 ล้านเลยนะครับเพื่อที่จะไปเกาะนู้นนะครับโอ้แล้วเกาะนู้นดูเหมือนว่าเราต้องกระโดดอะไรไปด้วยนะครับผมอาจจะเตะสูงสุดได้แค่ตรงนี้นะนะครับเดี๋ยวจะยืนระยะนี้นะครับผมแล้วก็ซัดเต็มข้อครับนี่ครับ 100% ครับนี่นะครับเตะข้ามยานอวกาศมาเลยครับ แล้วก็ยังไงโอ้ให้ตายเถอะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ถึงครับ <laughs> นี่น่าจะเป็นระยะที่ผมนั้นอ่อนด้อยที่สุดลองตรงนี้น่าจะประมาณนี้ ซัดเต็มแข้งครับ 100% จุดนี้ต้องเข้าแล้วป่ะ เอ้ยไม่เข้าให้ตายเถอะนะครับ <laughs> สุดท้ายนะครับผมการที่เราเนี่ยปลดล็อกนะครับเอาเงินมาปลดล็อกมากเกินไปเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบว่าเตะได้ 100% เสมอไปนะเพื่อนๆคือมันต้องสัมพันธ์กันตรงที่ว่าเราเนี่ยต้องใช่ครับกำลังจะพูดเลย <laughs> เราต้องอัพความแม่นยำในการเตะด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่อัพความแม่นนะครับผมหรือระยะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องระยะอ่ะผมมาอีกบล็อกแล้วนะ <laughs> นี่ซื้อมา20 ล้านได้ใช้แค่เนี้ย <laughs> อีก10 กว่าล้านนี่คือไม่ได้ใช้อันนี้คือบริเวณ10 กว่าล้านนะครับผมที่ผมซื้อมาอันนี้คือ นี่คือไม่ถึง10 ล้านนะครับผมประมาณ 7-8 ล้านที่ผมซื้อมาที่ดินตรงนี้ <laughs> ที่ดินก็โคตรแพงเลย ใช้อยู่ได้ 7-8 ล้านนะครับเนี่ยเตะมาครับ ระยะนี้ก็ยังไม่ถึงอีก นี่ผมใช้ที่ดินของ20 ล้านเนี่ยประมาณแค่ไม่กี่ล้านนะครับผมนี่แสดงว่า <laughs> อ่ะ นี่คือน้อยมากเลยนะ <laughs> เนี่ยใช้แค่นี้คือประมาณ2-3 แสนนะครับ ระยะนี้โอ้โหระยะนี้โดนเฉยเลยอย่างชอบเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะผมใครอยากดูคลิปนี้ต่อนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะผมถ้าเกิดยอดวิวดียังไงเนี่ยเผลอๆนะครับผมในอนาคตเนี่ยผมอาจจะไปดาวอังคารนะผมดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวพฤหัสเลยครับหรือดาวพลูโตกันเลยนะโอ้โหจะข้ามจักรวาลเนี่ยไปมาเวลเลยก็ได้นะผมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบยังไงนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะผมถ้าเกิดยอดวิวดีเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับผมกลับมาทำแบบนี้อีกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย
จะไม่หนีโชคชะตาแม้ยากเท่าไร เพราะเราไม่ได้เดียวดายเธอจะยังมีฉันยืนข้างกายตลอดไป แม้เธอพบเจอความฝันอันทรมาน